สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT ครับรายการ IT ดีที่จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกๆอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับหลายๆคนคงติดตามข่าวในเรื่องของการประมูลคลื่น 4G นะครับซึ่งก็ประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าคนที่ได้ก็คือว่า AIS กับ True Move นั่นเองครับซึ่งเขาก็ได้รับคลื่นที่เป็น 1,800 เมกะเฮิรตซ์ไปนะครับซึ่งเป็นคลื่นที่ถือว่าความถี่สูงและก็แรงและก็เร็วมากทีเดียวครับแล้วก็เดือนหน้านะครับก็คงจะเป็นการประมูลคลื่นที่อยู่ในย่านของ 900 ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของมันเนี่ยก็จะออกมาเป็นแนวที่แบบว่ารองรับ 4G นะครับเหมือนกับโทรศัพท์มือถือที่วันนี้ผมเอามารีวิวก็คือตัวนี้ครับ Zenfone 2 laser ครับตัวนี้รองรับ 4G หน้าจอใหญ่กล้องเยี่ยมในราคาไม่ถึง 7,000 บาท เดี๋ยวไปดูรีวิวของตัว Zenfone 2 laser ตัวนี้กันเลยครับ
สำหรับตัว Zenfone 2 laser ตัวนี้นะครับ สเปคของเขาหน้าจอเนี่ย 5.5 นิ้วนะ มี 2 ตัวด้วยกันก็คือตัว 5.5 กับ 5 นิ้วนะครับ ตัว CPU นะครับก็คือ 401 นะ Snapdragon 1.2 กิกนะครับ ROM ให้มา 16 กิกแล้วก็ RAM อยู่ที่ 2 กิกนะครับ ตัวนี้เพิ่ม Micro SD ได้สูงสุดถึง 128 กิกครับ ดีไซน์เนี่ยก็ยังคล้ายๆเดิมของตัว ASUS นะครับ เรียบหรูดูดีงานประกอบดีครับ ด้านล่างเป็นตัว Micro USB สำหรับชาร์จแบตแล้วก็ไมโครโฟนด้านล่างนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับ แล้วก็ตัว กล้องที่ 13 ล้านพิกเซลพร้อมกับแฟลช LED ครับ ตัวนี้ฝาหลังเปิดได้นะครับ แล้วก็สามารถถอดแบตเตอรี่ได้ด้วยครับ รองรับ Micro SD นะครับ ซิมได้ 2 ซิมด้วยกันครับ รองรับ 3G 4G นะครับ และตัวนี้ก็มาพร้อมกับจุดเด่นของเขาคือการใช้เลเซอร์โฟกัสนั่นเองครับ เปิดเครื่องมานะครับ หน้าจอของเขาก็จะเป็นสีสันแบบนี้สดใสดีนะฮะอันดับแรกที่ผมต้องทำคือผมจะเปลี่ยนนะครับในเรื่องของธีมของ ตัวเครื่องนิดนึงครับ ให้มันดูแบบ soft ขึ้นดูน่ารักขึ้นนะตามสไตล์ของผมนะฮะเอาไป Gamma Sunshine เลยดีกว่าครับ นี่ครับแป๊บเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ ดูไงครับโอ้โหดูแตกต่างจากเมื่อกี้อย่างสิ้นเชิงนะฮะหลังจากนั้นนะครับเรามาดูหน่วยความจำในตัวเครื่องกันดีกว่านะครับหน่วยความจำในตัวเครื่องตัวนี้นะครับมีอยู่ 16 กิกนะครับสามารถที่จะเพิ่มเติมได้ถึง 128 กิกนะครับผมลงข้อมูลต่างๆไปเนี่ยประมาณหนึ่งแล้วเนาะยังเหลือพื้นที่อีกประมาณ 8.66 กิกนะครับถือว่าเหลือเยอะใช้ได้เลยทีเดียวครับ ไปดูกันที่ Antutu Benchmark กันนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวเปรียบเทียบประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับทำการ test แล้วก็เร่งระยะเวลาไปนะครับ ตอนที่เรา test ตัวนี้เนี่ยนะครับจะบอกว่าในเรื่องของคุณภาพภาพเนี่ยในช่วงปลายๆเนี่ยมันมีกระตุกกระตุกนิดนึงนะฮะสำหรับ ตัวกราฟิกของเขานะครับเดี๋ยวดูคะแนนที่ได้ออกมาซิได้มาเท่าไหร่ 11,992 นะครับ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับตัวอื่นเนี่ยก็จะอยู่ใต้ของตัว Galaxy Note 4 นะครับ จากตารางเปรียบเทียบของเขา ไปดูกันที่ Geekbench กันบ้างนะครับฟาสภาพไปเร็วๆนิดนึงครับ โอเคนะครับคะแนนที่ได้ออกมานะครับสำหรับตัว Single Core อยู่ที่ 508 แล้วก็ Multi Core อยู่ที่ 1,488 อันนี้เนี่ยคะแนนออกมาเนี่ยกลางๆจริงครับ ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ว่าอยู่ในระดับพอใช้ได้ครับ การทำงานบน Facebook นะครับ ถ้าเราเห็นคะแนนไปแล้วนะ เรามาดูว่าการทำงานบน Facebook เป็นยังไงกันบ้าง ไหลลื่นนะครับ ปึ๊บไปดูนะครับที่ผมลงรูปไปนะฮะของตัวเครื่องตัวนี้นะครับ นี่โอเคนี่ไปถ่ายที่ตลาดรถไฟนะครับมุมนี้นี่มันสวยจริงๆฮะแนะนำว่าให้ขึ้นไปบนเอสพนาดสักประมาณชั้น 4 ชั้น 5 นะครับแล้วก็ถ่ายลงมาจะเห็นแบบสีสันของร้านเนี่ยเปิดอยู่สวยงามครับ YouTube กันบ้างนะครับ ไปที่ตอนล่าสุดของผม
โอเค
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับ Bump Up IT นะครับรายการไอทีดีๆที่จะมาพบกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกอาทิตย์ครับวันนี้ครับคิวของการรีวิวโทรศัพท์มือถือของผมก็คือตัวนี้นะฮะสุดยอดสมาร์ทโฟนเรือธงของ
ก็ภาพคมชัดมากนะฮะ เสียงใช้ได้ครับ
Sony นะครับที่เน้นในเรื่องของการถ่ายรูปกับ Sony
โอเค
มาถึงสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของตัวเครื่องตัวนี้นั่นก็คือเลเซอร์นะครับตามชื่อรุ่นของเขาเลยนะครับผมแอบเข้าไปดูนี่ครับมี laser ruler นะครับนี่เป็นการเช็คนะครับว่าเราจะวัดระยะนะครับโดยการยิงแสงเลเซอร์เนี่ยนะครับไปตกกระทบที่วัตถุนะฮะแล้วมันจะวัดระยะกลับมาว่ามันอยู่ที่กี่เซนติเมตรนะครับหลังจากนั้นตัวเครื่องก็จะทำการ auto focus หรือว่าปรับโฟกัสให้ตามระยะจริงๆฮะตัวแสงเลเซอร์เนี่ยนะมันไม่ได้เห็นนะฮะออกมาเป็นแสงนะตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะเห็นนะจริงๆมันไม่เห็นหรอกนะครับตัวที่เราเคยรู้ว่ามันมีเลเซอร์โฟกัสเนี่ยนะครับก็อย่างพวกตัว G3 ของตัว LG นะครับซึ่งออกไปน่าสักปีที่แล้วนะครับซึ่งราคาก็หมื่นกว่าเลยนะสำหรับตัวนี้เนี่ยในราคาประมาณไม่ถึง 7,000 บาทมีเลเซอร์โฟกัสเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดทีเดียวครับมาดูกันเรื่องของคุณสมบัติของกล้องกันบ้างนะครับกล้องหลังตัวนี้ 16 ล้านพิกเซลพร้อมกับค่า f อยู่ที่ 2.0 นะตัวนี้เนี่ยนะครับจุดเด่นก็คือในเรื่องของการโฟกัสภาพนะครับค่อนข้างที่จะเร็วทีเดียวเพราะว่ามีตัวเลเซอร์โฟกัสนั่นแหละเราจิ้มไปเลยนะครับว่าเราจะโฟกัสที่ไหนนะที่หน้าของตัวนี้นะครับเราก็กดถ่ายภาพได้เลยนะครับก็จะออกมาเป็นหน้าชัดหลังเบลอได้แบบสบายๆครับในมุมที่มีภาพมืดๆถ้าเกิดมีใครไปแอบอยู่เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะจิ้มไปที่มืดๆนะครับมันก็จะปรับภาพให้สว่างขึ้นทั้งภาพเลยนะฮะถือว่า Amazing มากกับการถ่ายรูปของตัว ASUS Laser ตัวนี้ครับ มาดูกันในส่วนของการถ่ายภาพแบบ manual กันบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าตัวนี้มันละเอียดมากๆทีเดียวนะครับ มันมีการปรับในเรื่องของอุณหภูมิสีได้ด้วยนะครับ นี่ครับผมปรับไปสักประมาณ 5,000 หรือว่าต่ำๆลงมาสีมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ รูรับแสงนะครับก็ปรับได้นะครับ ในส่วนของ ISO เนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับให้ได้ถึง 800 เลยนะฮะ หรือว่าจะปรับเป็น auto ก็ได้นะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ Amazing ก็คือนี่เลยฮะ ตัว Speed Shutter ครับ ปกติเราจะเห็น Speed Shutter อยู่ในกล้องที่แบบ หรือว่าโทรศัพท์มือถือที่มันค่อนข้างราคาหมื่นขึ้นเนาะ แต่ก็รู้สึกดีมากครับที่มากับตัวกล้องตัวนี้นะครับ แอปพลิเคชันอื่นๆก็จะมีพวก Beautification Mode นะครับ Time Lapse Slow เนี่ยก็มีทุกอย่างครบเลยครับ มาถึงการเล่นเกมของผมกันบ้างนะครับ เกมที่เลือกมาก็เป็นเกมนี้เลยฮะ Marvel เนี่ยนะครับ ถือว่าไหลลื่นดีทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าคะแนนของ Antutu กับตัว Geekbench จะต่ำเนี่ยนะครับ แต่ผมก็สามารถที่จะเล่นเกมแบบนี้ได้นะ ดูสิ มันกันไปเลยครับ เอาละครับสรุปนะครับสำหรับตัว Asus Zenfone 2 laser ตัวนี้ที่ชอบมาก ๆ ที่สุดก็คือเรื่องของการถ่ายภาพนั่นเองครับ การโฟกัสที่เร็วนะครับ 0.2 วินาทีนะครับ เรื่องของ Zen UI หรือว่า Interface ของเขาเนี่ยมันมีอะไรที่น่ารักกุ๊กกิ๊กนะครับ มีไอคอน มีธีมต่างๆ ให้เราเลือกหรือว่าเราดาวน์โหลดได้นะครับ ราคาไม่แรงนะครับ 6,990 บาทนะฮะ7,000 มีทอนถือว่าคุ้มค่าทีเดียวกับตัวนี้นะครับ สิ่งที่ติดอยู่ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพโดยรวมของตัวเครื่องมันค่อนข้างที่จะต่ำไปนิดนึงนะครับ ผมว่าน่าจะให้ CPU ที่มีความเร็วสูงกว่านี้มาหน่อยนะครับจะทำให้การเล่นเกมหรือว่าการ render ภาพต่างๆเนี่ยไม่ค่อยกระตุกแล้วก็จะดีกว่านี้นิดนึงครับ
ท่านผู้ชมครับสำหรับคนที่ชื่นชอบตัว Zenfone 2 laser ตัวนี้นะครับลองไปหาเล่นดูได้นะครับถือว่าเป็นมือถือ 4G ในราคาที่ไม่แพงมากประมาณ 7,000 บาทเนี่ยมีทอนนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของความเร็วของการโฟกัสด้วยนะครับวันนี้Bump Up iT หมดเวลาลงแล้วครับลากันไปก่อนพบกันใหม่กับ Bump Up IT ได้ในตอนหน้านะครับอย่าลืมนะครับติดตามผมได้ทั้งข้างใน Facebook แล้วก็ Instagram โดยติดตามไปที่ Bump Up TV BUMPUP แล้วก็ TV ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ